เอาลำโพงแกดีกว่า
เสียงแตกใช่ไหม
เออ
เขาบอกว่าถ้ามาอัดแรงๆเสียงแตก
ลำโพงรถแกดีกว่ามันตึบๆหน่อย ห่วย ขายของเสร็จแล้ว กำลังแบบ บิวนิดนึงก่อนกลับบ้านนะคะก่อนแบบ ไปนอนแต่แบบ อาจจะแบบ ไม่ได้ล้างมะนาวนะไม่ล้างมะนาว พรุ่งนี้พบกันค่ะวันนี้ขายดิบขายดีเทน้ำเทท่านะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะแล้วก็ สำหรับ สาวสวยหนุ่มหล่อที่รอน้ำพริกนะคะของเรานะคะพรุ่งนี้จะส่งแน่นอนค่ะหนุ่มสุพรรณนะคะหนุ่มสุพรรณนะคะ พบกันค่ะ วันนี้หมดทุกอย่างเลย มันจะไม่หมดได้ไงแค่3 โล ไก่2 โล หมู2 โล4 โลสิเนาะ ชอบเพลงนี้ค่ะไม่แรดอยู่ยาก ต้องแรดให้มากๆนะคะต้องแรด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 ให้มากๆนะคะ มอนไม่ใส่แมสนะผิดปกตินะไม่ใส่แมสอ่ะใส่แมสนะเว้ย นะคะใส่แมส เวลากินเบียร์จะกินไง เห็นเขาว่ามันกันได้ ต้องเจาะ กลัว รอดนะ ลำโพงรถยี่ห้ออะไรวะ
ทำไมอะ
ข้าเห็นคันอื่นทำไมมันตึบๆ คันอื่นอะ
ทำไม
ลำโพงมันตึบ
เราเอาผมมันไปแอร์
ๆไม่เห็นตึบเลย
ไปฟังใกล้ๆ
นี่หุงข้าวไม่ดี
ไปฟังใกล้ๆ
ไม่แรดอยู่อยากต้องแรดเข้าไว้นะคะ
ไม่ให้ลองไปฟังใกล้ๆดู ลองเดินไปฟังใกล้ๆดู ฮะ ลองเดินไปฟังใกล้ๆดูบุหรี่หมดแล้วเหรอ
ก็เขามาขอซื้อไปเมื่อกี้
โอ้โหตัวเองไม่มีดูดจะขายเขา
เพื่อสังคม แรดมากอยู่ได้นะคะ เป็นการกินที่แบบ ทุเรศทุลังมากเลย ถูกไหมวะ พยายามมากเลย เราต้องแบบ ปฏิบัติตัวเพื่อสังคม เฮ้ยรูใหญ่มากก็ไม่ได้ โอ้โห สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟสวัสดีค่ะ นะคะไม่แรดอยู่ยากนะคะแรดมากอยู่ได้นะคะ ก็เป็นวิธีการกินแบบ โอเค แบบอันนี้นะคะ เราทุกคนพยายามจะเปิดร้านดนตรีสดนะคะกำลังหา ทางหาพยายามอยู่ค่ะว่าทำยังไงที่แต่ไม่ต้องเปิดแมสออกมาเขาบอกว่าแมสมันกันได้ไง
นี่นี่นี่ นี่บอกไม่ดังเลยฮะ
มันดังไงในรถแกเนี่ย
ก็ลำโพงมันมีสี่ดอกข้างในอ่ะ
ต้องกินแบบนี้นะคะ นี่นะคะลูกค้าทุกท่านนะคะถ้าอยากให้มีร้านดนตรีสด อยู่แล้วก็ พวกเราเปิดร้านได้นะคะเราต้อง กำชับการกินนะคะแล้วก็ใส่ถุงมือด้วยนะคะถุงมือ ใส่ถุงมือด้วย นะคะ ใส่แว่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไม่แลดจือยากนะคะต้องแรดให้มากๆนะ เพลงเขาร้อง
สวัสดีค่ะจ๊ะสยามนะคะบอกเลยว่าใครที่อยากชม MV ของจ๊ะแล้วก็ชีวิตของศิลปินนะคะอยากให้ชมนะคะอย่าลืม
ก็ดีนะ
add ไปที่ @ได้นะคะ @sign @สยามนะคะอย่าลืมมีแอดด้วยนะคะ
แรง นะคะ ต้องแรดให้มากๆ ต้องแรดให้มากกว่านี้ อันนี้มันเป็นเพลงที่เขาร้องนะคะ เพลงของใครนะร้องอ่ะ
จ๊ะ
จ๊ะอาสยามนะคะไม่แรดอยู่ยังค่ะต้องแรดให้มากๆนะคะแรดอยู่ได้นะคะ แรดอึดถึกทนนะคะ
แชมพูขจัดรังแค
<laughs>
ผมนุ่มนุ่มสวยพร้อมจบในขวดเดียว
นี่นะคะเราต้องอยู่กับมันให้ได้นะคะ
ฝนลงอ่ะ
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะก็ ร้านดนตรีสดอย่างเราก็พยายามที่จะ อยู่กับมันให้ได้กับทุกสถานการณ์นะคะ ฝนตกน้ำท่วมน้ำหลาก นะคะทะเลหนุนนะคะ วันนี้ก็ขายไก่ทอดนะคะ วันนี้ประเดิมไปก็4 กิโล นะคะ ขายมั่งกินมั่งหมดค่ะ หมด แล้วเราก็ เหนื่อยมาก นะคะ เพราะเราก็ต้องขาย ให้ถูกกว่าตลาด แล้วรสชาติไม่ต้องห่วงนะคะ
เค็มค่ะ
<laughs> บ้าเหรอแกอร่อยถ้าเค็มจะหมดเหรอ นะคะ
หมดแล้ว
หมดเดขายหมดจนไม่เหลือกิน
ขายหมด ขายหมดหรือกินหมด
เฮ้ยบังมานั่งฉีกหนังกินอยู่ ห่วยฉีกหนังไก่ นะคะ เราเป็นพวกนักดนตรีแล้วก็เจ้าของร้านนะคะ ถึงแม้จะ เคอร์ฟิวเจอช่วงอะไรมาก็แล้วแต่นะคะแต่ใจเราคิดที่เราจะทำมันต่อ พี่เจนก็เปิดร้านนะคะเปิดนะคะแต่ว่ามัน
อยู่คนเดียวใส่แมสทำไมวะ
ไม่ได้มีดนตรีสด
อยู่คนเดียวใส่แมสทำไมวะ
อยู่คนเดียวใส่แมสทำไมน้องถามก็ใส่ให้เป็นตัวอย่างไงคะเวลาไปกินเหล้าที่ไหนหรืออะไรที่ไหน
ว่ากินคนเดียวก็ใส่อีกเหรอ
ถ้า เฮ้ยเราก็ต้องฝึกป่ะ เราจะได้เวลาไปกินที่อื่นจะได้กินสวยๆไง เอารู้อยู่ไหนเนี่ย
ลำบากไว้แล้ว
ต่อจากนี้ ไปกิน ที่ร้าน ตามร้าน ถ้าคนทำได้แบบนี้ก็ดีนะคะเดี๋ยวนี้เห็นแมสรุ่นใหม่มาเขามีซิปรูดที่ปาก แต่ก็ต้องเปิดปากอยู่ดีใช่ไหมคะ เจาะรูแล้วก็
เขา
เจ๊ก็คิดว่าจะทำอะไรที่เป็นน้ำๆอย่างซดต้มยำเงี้ยก็จะใช้หลอดดูด
ผ่านไปเก่า ทีหลัง
มันไม่มีอะไรแก้ได้หรอกค่ะแก้ได้ที่ตัวเราเองต่างหากนะคะ แต่ตอนเนี้ย ฉีดยาอะไรมาแล้ว นะคะ ก็ ทำยังไงได้ล่ะลองไม่ใส่สิตัวประหลาดนะ อยากรู้ว่ามันช่วยอะไรได้มากไหม คนที่เขา save ตัวเองมากๆเลยนะ นู่นกักตัว14 วัน เนี่ยไม่เคย save ตัวเองแค่หาวิธีว่าเฮ้ยทำยังไงวะเรามันคนกินคนนู่นนี่นั่นนะ เฮ้ยหมดแล้วเหรอวะยังอยู่
ไม่ได้ตามใจเลย
ยัง
อยู่ไหม
เห็นไหมล่ะ
เอาหมดจริงอ่ะ 2 ทุ่มแล้วเฮ้ยร้านของชำไม่ปิดนี่
ตอนไหนอ่ะ ฝนลงเม็ดแล้ว
จากครั้งเราเคยมีกัน อยู่ๆก็ผ่านมาทิ้งกันไป เฮ้ย ฝนก็ตกเนี่ย อุ้ยอะไรนักหนากับชีวิตนั่งก็ตากฝนจะฟินๆสักหน่อย ขายไก่เหนื่อย เนี่ย
ใหญ่ละ
เข้าใจเลยนะ กำไรก็200-300จริงๆเหรอ
200-300หรือ20-30
200-300กะจะวันนี้จะเปิดเพลงเพราะๆแล้วก็เล่นสนุกกับทุกคน ให้มันๆสักหน่อยฝนตกเลยเนี่ยนั่งอยู่กลางแจ้งนะคะเนี่ยนั่งอยู่ริมถนนเลย ต้องรีบเข้าบ้านเดี๋ยวไฟช็อต <laughs> ก็ วิธี การกินในร้านเหล้าต่อไปนะคะก็ต้องอย่างนี้นะคะ
ก็บ้าเลยอ่ะ ใครก็จะมานั่งกิน
เอาคนมันพยายามกินเนาะ เพื่อนก็คิดถึง นักดนตรีก็คิดถึง ร้านดนตรีก็คิดถึงร้านอาหารก็คิดถึง ไอ้โลกเนี้ยใครเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเนี่ย เปิดปากก็ไม่ได้ปิดหูก็ไม่ได้ขยี้ตาก็ไม่ได้ แบบ มันมีเกิดขึ้นมาเพื่อแบน แบบ มนุษย์เลย เพราะฉะนั้นคนเราไม่ต้องอะไรมากค่ะ เป็นอมนุษย์จะดีมากเลยค่ะ คือทำอะไรตรงกันข้าม ตรงกันข้าม นะคะตายเป็นตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่ถูกต้อง อยากจะกินอย่ากลัว
อย่ากลัว
ถ้ากลัวก็ไม่ต้องกิน
แต่ตอนนี้ฝนตกกลัวฝนเขาบอกว่าห้ามให้เป็นหวัดเด็ดขาด ถ้าเกิดมีไอมีจามนี่เป็นเรื่องเลยนะ
ไม่ตกหนัก
เออตกหนักแล้วด้วย ต้องเข้าบ้านแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะเปิดเพลงมันๆอะไรให้
อ่ะเนี่ย
สนุกสนาน
หมด
ต้องไปแล้ว <laughs> นอนบอกเอ้ยฝนตกแล้วไม่ไหวแล้ว มันก็โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายนะคะ พรุ่งนี้พบกับพี่เจน อย่าลืมสั่งน้ำพริก แล้วก็ไก่ทอดน้ำปลาเมกะเชฟของพี่เจนด้วยนะคะ
พี่ไปหาซื้อน้ำปลาในกระเชฟมาเถอะ
กูซื้อมาแล้ว
น้ำกินไปแล้ว